วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาสิมาตามฮานอย
ฮานอยก็สิค่ำๆจักหน่อย
ชุดรวมชุดเจาะของ
ครับ เบิ่ง
อาจารย์ลี่เนาะค่ะ
เบิ่งผลงานของอันนั้น <laughs> โอ้ย
เอา เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์มันจังสิดังคือเขาเจ้าอย่าว่าพ่อใหญ่นี่ว่าซั่นอันนี้ของมื้อใดนี่ของ ของวันที่เก้าของเมื่อวานบ่มี
มีเข้าอันใดเดี๋ยว
มีเข้าศูนย์หกเก้าสามศูนย์สามโอ้สุดยอดอีหลีเข้าสามคู่
พอดี อั่น
เจ๊หมวยถูกสามน้อยอยู่เมื่อวาน
มื้อนี้ฟ้าว มันค่ำมันอันนั้น บัดนี้ก็มาเบิ่งของ อั่น จอน้อยครับ จอน้อย จอน้อยคงสิมีผู้โชคดีอยู่ เพราะว่า หลายจุดอยู่
เจาะน้อยของวันที่เก้ามียกขึ้นอีกบ่เห็นลงอีกก็บ่เห็นของเจาะน้อยเมื่อวานก็มีเข้าหนึ่งหก
ไล่ไปเรื่อย
เฉพาะจิตเข้าหนึ่งหกเขาเลขเด่นสองกับหนึ่ง
อาใช่
กาชาดเข้าแปดศูนย์เลขเด่นแปดกับหกพิเศษเข้าหนึ่งเก้ากับสามเก้าเนาะค่ะพิเศษโอ้ยพิเศษเข้าหนึ่งเก้ากับสามเก้ากาชาดเข้าแปดศูนย์เลขเด่นแปดกับหก
โอ้ คือหม้องวงเลยสายตา
ปกติเข้าเจ็ดเก้ากับเลขกันเลขเลขวิ่งเข้าเก้า วี ไอ พี บ่เข้าเนาะค่ะถือว่าสุดยอดเข้าหลายหม้องนะคะเมื่อวานมาเบิ่งของ ของวันที่สิบแบบมื้อนี้มันค่ำแล้วบ่ต้องเฮ็ดด่วน
มื้อนี้ของวันที่สิบเด้อครับเด้อเบิ่ง
นี่ชุดเข้าดีชุดรวมค่ะ เอฟ ซี มักชุดรวมมาแล้วเด้อค่ะ
มื้อนี้มีอันนั้นบ่นี่
มื้อนี้มีลาวพัฒนามักมันไปเข้าลาวเด้เพิ่นว่าแต่เก่าแม่นบ่
ครับลาวพัฒนา ให้เบิ่งเลขเบิลกับเลข ไอ้ ข้างบนแถวบนไว้เด้อครับเด้อ มันมักไป
อันที่ว่าแปดห้าสามมันบ่
เออบอกเพิ่นแหน่
ชุดรวมมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดแปดห้าสามหกจับคู่สามแปดหกห้าสามแปดหกห้าสามห้าหกแปดพิเศษปกติ วี ไอ พี สี่สองเจ็ดศูนย์จับคู่ให้ก็เจ็ดสี่ศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์สี่เบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้าห้าเด้อค่ะอันนี้เป็นชุดรวมของวันที่สิบ
เอาจุดจอบอกเพิ่นแหน่
ต่อไปก็สิแม่นชุดเจาะของวันที่สิบอ้อ
เห็นบ่
ลงอีกจักหน่อยหน่อยเออพอดีชุดเจาะก็สิมีลาวสตาร์หนึ่งเจ็ดแปดจับคู่หนึ่งหนึ่งแปดหกหกศูนย์หนึ่งแปดเด่นแปดกับหกเฉพาะจิต เฉพาะจิตเจ็ดเจ็ดเก้าจับคู่สองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าสองเจ็ดเด่นเก้ากับศูนย์กาชาด
ไปเร็วๆเด้อ
ห้า
ไปเร็ว
ห้าเจ็ดสี่จับคู่หกเจ็ด สี่ห้า
มาเลยครับแล้วมันมีลม
อ๋อ เกี่ยวกันอ่านเร็วๆเนาะอ๋อ
มันมีลมมันมีลม
เป็นไงก็ได้
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
อ่านเร็ว เอฟ ซี ก็ว่าอ่านเร็วอีก
มันมันล่มมันล่มมันล่ม
พระเจ้าคงว่าอ่านเร็ว ค่ะอันนี้เป็นชุดเจาะของวันที่สิบเนาะค่ะ มีลาวสตาร์
พอดีบ่นี่
อ๋อพอดีลาวสตาร์ หนึ่งเจ็ดแปดจับคู่หนึ่งหนึ่ง แปดหกหกศูนย์หนึ่งแปดเด่นแปดกับหกเฉพาะจิตเจ็ดเจ็ดเก้าจับคู่สองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าสองเจ็ดเด่นเก้ากับศูนย์ กาชาด ห้าเจ็ดสี่จับคู่หกเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเก้าหกสองเด่นหกกับเจ็ดพิเศษ สองหกแปดจับคู่ศูนย์แปดศูนย์สอง แปดแปด หกหกเด่นหกกับแปด ปกติ สี่สองหก จับคู่หกสี่สี่สี่หกหกสองสอง เลขเด่นสองกับสี่ วี ไอ พี หนึ่งหกเจ็ดจับคู่สามหกสี่ห้าห้าเจ็ดหนึ่งสี่เด่นสี่กับห้าเด้อค่ะ สีแดงๆอยู่ด้านข้างๆนี่ สามารถเอาไปจับเองเด้อค่ะอยู่ด้านข้างๆสีแดงๆ เบิ่งทุกมือคือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะค่ะ สำหรับผู้เบิ่งซุมื้อซื้อซุมื้อเขาเจ้าเข้าใจแล้วค่ะสีแดงๆอยู่ด้านข้างๆค่ะ แถบๆนี่
เอาไปหาสาม
เอาไปสามารถเอาไปจับเองได้สองตัวสามตัวอยู่ในนี้ล่ะ
ตัวสองตัว เอาไปหาสามตัวสองตัวคู่ไม้พร้อม
ค่ะเขาเจ้าจับเป็นเขาเจ้าได้มื้อละสองน้อยสามน้อยนะคะสีแดงๆค่ะ
ครับ โอ้ยคำว่าอาจารย์ของพ่อใหญ่ลีนี่
ก็
มันมาคือเบี้ยยังชีพนี่บ่
มื้อนี้มัน
ฮอดยามแล้วมันได้มาโลดอันนี้ก็ฮอดเวลาแล้วมีผู้แต่งตั้งให้โลดคือกันจั่งใดเนาะ
เพราะว่า เอฟ ซี เขาเจ้าว่าเอาอาจารย์มันจั่งสิดังกับเพิ่นเอิ้นแต่พ่อใหญ่ลีใหญ่ลี เอฟ ซี บอกว่าหมอรวยก็ไปลงก็เห็นอาจารย์ลีคือกัน ซุมื้อเฮ็ดเป็นอาจารย์ใหม่แล้ว
ไอ้ มันโลดมาคือเบี้ยยังชีพนี่แหม
เจ๊หมวยเพิ่น
ฮอดเวลามาแล้วมันมีผู้แต่งตั้งให้โลดคือเบี้ยยังชีพนี่บ่
เห็นบ่ เจ๊หมวยว่า โอนเงินให้อาจารย์ลีคนใหม่เนาะแปลกๆซุมื้อเฮ็ดแต่ว่าพ่อัลี
<laughs> ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ขอบคุณเพิ่นนำวันขอบคุณแต่ในคอมเมนต์นะ
เว้ายามใดก็คิดฮอดแต่เจ๊หมวยเจ๊หมวยนี่ล่ะ
เจ๊หมวยเพิ่นมีน้ำใจให้พ่อลีเนาะ
คันมื้อใดบ่ลงก็บ่ได้เดะคิดฮอดเจ๊หมวยโอ้ยเพิ่นคือสิท่าเบิ่งอยู่บ่
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นโชคปานเพิ่นถูกซุมื้อ
อ๋อ
คันบ่ลงให้เพิ่นเพิ่นก็สิจอบแต่ซื้อเนาะผู้เขาเจ้าซื้อประจำเมื่อวานก็ว่าได้สามน้อยเนาะ
พ่อใหญ่ลีก็เป็นผู้อั่น ผู้นำหาเลขอยู่ครับ
อ่าเมื่อวานเพิ่นก็ได้สามน้อยอยู่เดะค่ะ
ก็ทุกอย่างก็เลขหลายๆอย่างนี่ พ่อใหญ่ลีนี่ก็สิเฮ็ด อั่น นำหาจนว่าให้มันถือว่าออกดีที่สุดพู้นล่ะไว้มาให้ ก็ติดตามไปเรื่อยครับ
แนะนำลาวนะของลาวของพอนี่ลงไปแล้วเด้อค่ะชุดหกตัวเข้าเข้ามาแล้ว
อืม การผิดพลาดอั่น หวยนี่สิให้มันผิดพลาดน้อยที่สุด เพราะว่ามันนำหาตลอด
ลาว ลาวเพิ่นเข้ามาแล้วจักงวดลาวมื้อนี้มีลาวเด้อ เอฟ ซี ลาว
ลาวนี่งวดที่เจ็ดเด้อครับเด้อนี่
จับได้ตรงตัวเลยลาวชุดหกตัวพอดี
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าสะลืม อั่น ไอ้นี่นำ ชุดรวมของพ่อใหญ่ลีนี่มันมักออกครับ นี่คือชุดรวมที่มักออกครับ
ค่ะชุดนี้
ถ้ามันตรงกับไอ้
มื้อใดมีลาว
ลาวยามใดนี่ ลาวพัฒนายามใดมันมักเอาอันนี้ไปออกอยู่
แถวใดออกแถวบนบ่
แถวบนครับ แถวบน
แปดห้าสามหก
ครับ
ภายในหันจะมีตัวใด
กับเลขเบิลของอันนี้ล่ะ มันมักเอาไปออก
ค่ะมักตัวใดในหันสี่ตัว แปดห้าสามหก
มักอยู่สองคู่ มักแปดห้ากับแปดหกครับ
อือ ต้องไปเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เนาะใส่กัน
คันเลขเบิลนี่มักหนึ่งหนึ่งนี่ ถ้าเป็นของอันนี้
โอ้มีเบิ่นเบิ่นนำมัน
ครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่คันแม่นซื้อก็ไปซื้อลาวสตาร์ดีกว่าเดะ
มื้อใด
มักลาวสตาร์หลายกว่า
มื้อใดมื้อนี้
มื้อนี้
โอ้ลาวสตาร์ซื้อทันบ่ทันอยู่เดะคันฟ้าวอยู่
นี่
มักตัวใดลาวสตาร์มั้
ลาวสตาร์นี่เอาหนึ่งหนึ่งตัวเดียว
พอลี่เพิ่นว่าเพิ่นมักลาวสตาร์หนึ่งหนึ่งเด้อ เอฟ ซี ว่าสิสิซื้อลองเบิ่งอยู่แม่ตุ้ยแต่ว่าเวลาเท่าใดล่ะซื้อทันบ่ ค่ะเอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งสิฟ้าวนั่น โชว์อีกว่าอ่านบัดนี้โชว์ชุดรวม
ครับ อันนี้เป็นของ อั่น
ค่ะของชุดรวมวันที่สิบ
ชุดเจาะครับ
ในชุดจอก่อน เอาเป็นของวันที่สิบลงอีกจักหน่อยเด้อ ค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสิบ่ได้อ่านเพราะว่าค่ำแล้วค่ะลง
ครับ อันนี้เป็น
ของชุดรวม
ชุดรวมที่ตรงกับไอ้ลาวพัฒนาเด้อครับ
ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆกับชุดรวมน้อยจอน้อยของพอลี่ในมื้อนี้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆ
เอาเอิ้นอันเอิ้นอันหม้องสถาปนาใหม่เบิ่งดูมันเป็นจั่งใด
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเป็นชุดรวมของอาจารย์ลี่บ่
<laughs>
<laughs> ชุดรวมของอาจารย์ลี่ในวันที่สิบชุดรวมน้อยจอน้อยของอาจารย์ลี่ว่าซั่น <laughs> คือบ่คือ
โอ้ คำนี้คือได้มาพร้อมกัน
ให้ ให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆ
คือได้มาคือจั่งไอ้อิหยังเกาะเขาว่า
ซื้อน้อยใดก็ให้ถูกหมดสามตัวสองตัวแตกในมื้อนี้
อยู่อยู่ก็มีผู้แต่งตั้งให้คือเบี้ยยังชีพนี่แหม
เฮงๆปังๆกับรวมน้อยพอลี่กับเจาะน้อยในวันนี้ สวัสดีค่ะ
ให้โชคให้หมาน สวัสดีครับ